Yo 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 Привет Здравствуй Xin chào Kumusta Hello everybody Welcome to me Trust me I am MM ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Trust me I am MM ครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับรายการที่ทำให้ทุกคนรวยในข้ามคืนครับ ไปกับการ ลงทุนในเกม Dota ครับ กับการแข่งขัน Dota 2 ที่จะมีทุกค่ำคืนนั่นเองครับผม แม่ ดูผลเมื่อวานกันหน่อยไหม ดูผลเมื่อวานกันหน่อยครับ หลังจากที่เราทุ่มทุนสร้างกันไปฮะ เมื่อวานนี้ก็ เรียกได้ว่า อิ่มแปร่ไปพอสมควรครับ เนี่ยฮะ ก็บวกมาทั้งหมด 16 KEY ครับ ได้ 44 ลบ 28 นะแม่ไปพลาดคู่ไหนกันบ้าง ไปพลาดคู่ Fnatic VP ครับ ซึ่งมันก็เสี่ยงอยู่แล้วครับ นาวีลิควิดก็ไม่เสียใจนะ ลิควิดก็ทำได้ดีแล้วครับ แพ้นาวีแค่ 2-1 นะ CR กับวูนี่ก็คาดเดายากครับ 2 ทีมนี้ฮะ ก็ไม่ได้เสียใจอะไรเนี่ยโอซิริสกับ UG ก็ ค่อนข้างจะคาดเดายากฮะแต่จริงๆ UG ก็ไม่น่าจะแพ้โอซิริสได้นะ ผิดหวังไปนิดนึงฮะ กับเดนิเอลแล้วก็อีฮักครับ อีฮักทำให้ผมผิดหวังจนได้ครับ ลงอีฮักที่ไรไม่เคยเสียครับ มาเจอเดนิเอลในวันนี้ครับ เมื่อวานเดนิเอลดีจริงๆครับ Ember Spirit ออก Rapier 2 อัน แล้วจะเอาอะไรไปหยุดเขาครับผม นะ ก็ตามนั้นครับ เดี๋ยวเราไปดูทีเด็ดวันนี้กันบ้างครับว่ามีกี่คู่ให้เล่นครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเปิดมาอย่างบ้าคลั่ง ถึง 22 คู่ แม้จะเลื่อนไป 2-3 คู่เนี่ย มันก็ยังเยอะไปป่ะครับ วันนี้ก็เลยประชดกันซะอย่างนั้นฮะ ไปดูครับวันนี้ครับเขาเปิดมาแค่ 5 คู่ครับ5 คู่ที่ว่านี่ฮะก็คงจะต้องขอชัวร์ๆครับ ไม่ต้องอึดอัดไปนะครับ ผมว่าช่วงกลางดึกครับหลังเที่ยงคืนไปแล้วนี่น่าจะมีมาเปิดอีกแน่นอนนะเผลอๆตอนค่ำเนี่ย น่าจะมีมาเสริมด้วยซ้ำครับ ตอนนี้มี 5 คู่ครับ เราไปดู 5 คู่นี้กันก่อนเลยครับว่ามีทีเด็ดอะไรบ้างครับเคลฟครับเมื่อวานครับ เคลฟเมื่อวาน วันนี้ฮะมาเจอกับปักครับ รายการ ของรัสเซียหรือเปล่าฮะเดี๋ยวนะ ดูลีกนิดนะฮะ Dota 2 RU ครับ Dota 2 RU D2 ครับครับ เราเรียกว่า D2 ครับ เคลฟกับพักครับ เราไปดู stat ย้อนหลังกันหน่อยก็ได้ครับ นี่ฮะ ไปที่ ranking เลย อ้าว ปั๊บ โอ้โอ เดี๋ยวนะฮะ CLEAVE เคลฟ ไปดู stat กันนิดนึงฮะผมลงเคลฟไปเนี่ยส่วนมากครับถ้าสวนจะได้ครับถ้าตามจะเสียครับ เคฟก็มีผู้เล่น ยังไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่ฮะอันดับเลนก็ rank ก็น่าอยู่ที่ประมาณ rank 3,000 กว่าๆฟอร์มล่าสุดทางขวานี้ครับแพ้ Zero Respect ชนะ Miracle Intelibis แพ้ฮีฮี จริงๆก็ถือว่า เป็นทีมระดับกลางๆครับระดับดาดๆฮะเจอกับทีมปัก ไปดูทีมปักนิดนึงฮะทีมปักเนี่ยผมหาข้อมูลทีมเขาไม่เจอครับ หาข้อมูลทีมเขาไม่เจอแต่ว่าเราไปดูข้อมูลย้อนหลังตรง My Profile ก็ได้ครับ Bet History ฮะ Bet Histories Bet Histories ไปดูพักหน่อยฮะ นี่ครับพักครับ ทุกครั้งที่ผมสวนพักครับดูฮะ นี่พัก Empire ลง Empire ก็ได้นะ ได้มาเท่าไหร่ ได้มา1 KEY ข้างบนล่ะ พัก Empire อ๋อเพิ่งเห็นแค่ครั้งเดียว ไม่ค่อยเห็นฝีมือฮะ เอาเป็นว่ามันเป็นลางสังหรณ์ของผมมันบอกแล้วกันครับว่าคู่นี้เนี่ย เราควรจะเชื่อใจทีมที่มีประสบการณ์ครับ ลงเคลฟ ดีไหม ไม่ดีครับ คืออัตราต่อรองมันต่างกันเยอะเกินครับกับเคลฟที่ผลงานก็ลุ่มๆดอนๆฮะเท่าที่ดูแข่ง หลายๆ ครั้งก่อนหน้านี้ครับ ก็ไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่ฮะนะเจอฮีฮีก็เป็นฮีฮียูไนเต็ดที่พลาดกันเองฮะเกมนี้เจอพัก มาตรฐานก็ไม่น่าจะต่างกันมากครับเดี๋ยวไปเลือกทีมต่อแล้วเสียมันจะช้ำใจครับผมเลือก 8.5 KEY ครับ ลงพักแล้วกันฮะ โลภล้วนๆฮะ อีกเช่นเคยครับคู่แรกให้ไปพักนะฮะคู่นี้ถือว่าเสี่ยงนะครับบอกเลยครับถือว่าเสี่ยงฮะ ลงเคลฟก็ไม่ใช่ว่าจะมั่นใจครับเสี่ยงอยู่ดีครับเพราะนั้น เสี่ยงแล้วได้เยอะกับเสี่ยงแล้วได้น้อยผมเลือกเสี่ยงได้เยอะครับลงพักฮะ คู่ต่อไปครับเป็นการเจอกันระหว่างทีม RRQ ครับกับทีม Orange ใน Joy Dota League ครับของโซนเอเชียครับนี่อัตราการต่อรองก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับแล้วมันเป็น Best of Two Orange เจอ RRQ เมื่อวาน RRQ ก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้มิทรัสเลยนะครับแพ้ไป2เกมรวดฮะเดี๋ยวเราดูว่ามี Orange กับเล็กลีกัมควีนฮะ ฟอร์มหลังๆของเล็กลีกัมครับของ RRQ เนี่ยก็ตกต่ำอย่างที่เห็นฮะแพ้มิทัศ2-0 แพ้ Sky Gaming 2-0 แพ้เอโร่ 2-0 แพ้ไททัน 0-1 แต่จริงๆผมมองว่า Orange เนี่ย ก็ไม่ได้ฟอร์มดีเดย์อะไรนะ มีโอกาสแพ้เหอะ อยากลุ้นเหมือนกันครับ Orange เมื่อวานแม้ว่าจะชนะวันก่อนแม้ว่าชนะ Execution มาครับ ชนะ First Departure มาแต่ก็ เท่าที่เห็น Orange ก็ยังเล่นกันไม่เป๊ะเท่าไหร่นะ นี่ฮะ line up Orange ก็น่าจะ เป็นเช่นนี้ครับ ยังหวังพึ่งพาอะไรมากไม่ได้ฮะจริงๆ Orange ต้องบอกนะครับบทจะองลงก็องลงเอาเป็นว่าวันนี้ฮะ Best of two ผมไว้ใจ Orange แล้วกันครับ Orange ไม่น่าจะ ทำให้ผิดหวังแพ้2เกมครับ อย่างมากก็แพ้แค่เกมเดียวครับ เชื่อมั่นฮะดูจากฟอร์มที่ผ่านมาแล้วก็ดูจากฟอร์มของ RRQ ที่แพ้มิทัศเมื่อวานด้วยครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเอาอะไรไปต้านกับแผนอันแยบยลของ Winter ของ Orange นะครับ ลง Orange ไปได้เลยครับ คู่นี้ค่อนข้างชัวร์ฮะ ไม่เสียฮะ อย่าเลือกอย่าไปเสี่ยงครับ นะแล้วก็ คู่ที่ 3 ครับยังอยู่ที่ D2 ครับ Dota 2 RU ฮะ The Retire เจอกับ Lockkiss ครับ นี่ฮะคู่นี้ผมเลือกไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมลง Lockkiss ครับแม้ว่าจะเป็น Best of One นะ แต่ก็ ยังมั่นใจครับ Lockkiss แม้ว่าเมื่อวานจะ ชนะ PR ไปก่อน 1-0 และอีกรายการหนึ่งมาแพ้ PR 2-1 แต่มาตรฐาน Lockkiss ในการเล่นทีมเวิร์คครับ เหนือกว่า TR ชัวร์ๆครับ ข้อนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่คู่นี้เป็นคู่หนึ่งที่ผมมั่นใจครับ Lockkiss ครับ ลงไปได้เลยครับ ถ้าใครข้องใจสถิติย้อนหลังเนี่ยมันมีไหมวันนี้เดี๋ยวดูก่อน ไม่มีฮะ ไม่มี Lockkiss ดูฟอร์มของ Lockkiss หลังสุดก็ได้ นี่ฮะ จะเห็นว่าเมื่อวาน PR ที่ชนะได้เนี่ย เพราะว่าเข้มจริงหรอกนะ ถึงชนะได้ครับ ดูครับ ฟอร์มของ Lockkiss เนี่ยกำลังพุ่งขึ้นแรงมากๆฮะ แรงจริงอะไรจริงครับ เพราะนั้นเนี่ยไม่แพ้ทีมดัดดาดอย่าง The Retire แน่นอนครับ TR จะบ้าเหรอ นะ ลง TR ไปได้เลยครับ ลง TR ไปได้ เอ้ย ไม่ใช่สิ ลง Lockkiss ไปได้เลย ได้น้อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ไม่ใช่เหรอครับ นะคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่มั่นใจครับ Lockkiss Orange นะฮะ จัดไป นะคู่ที่ 4 ครับ ยังอยู่ที่ Dota 2 RU ครับ D2 ครับ Power Ranger กับ Dusa ครับ เมื่อวาน Power Ranger ทำมาตรฐานไว้สูงมากครับในการเจอกับ Lockkiss และเกมนี้เจอกับ Dusa เป็น Best of One ถ้าเป็นชุดเดิมที่ Power Ranger ใช้ชุดเดียวกับชุดเมื่อวานก็ น่าจะเหนื่อยเหมือนกันครับ แต่ดูซ่าเป็นทีมที่กล้าเล่นกล้าได้กล้าเสียครับ แพ้เป็นแพ้ครับ แต่ถ้าเล่นแล้วไม่สนุกไม่เล่นครับ จริงๆผมชอบสไตล์การเล่นของดูซ่ามากกว่าครับ เดี๋ยวขออนุญาต เปลี่ยนฮะ คู่นี้ผมขอนอกใจ Power Ranger ครับ ไปลงดูซ่าครับ ด้วยความโลภด้วยฮะ บวกกับชอบสไตล์การเล่นของลิมโบครับ ที่เป็นตัว carry ของ ดูซ่านะ นี่ฮะ สรุปแล้วคู่นี้ครับดูซ่ากับ PR ครับ ผมเลือกดูซ่าครับ go ดูซ่าเลยฮะ คู่สุดท้ายครับ คู่ที่ 5 ครับ ที่เปิดมาวันนี้ครับ big match ของคืนนี้อีก 8 ชั่วโมงข้างหน้าอาริอันเจอกับ Fnatic EU ครับ บอกได้เลยครับ ผมเองก็ ไม่ค่อยมั่นใจในฟอร์มของ Fnatic อยู่แล้วครับ และเจอกับอาริอันสถิติที่เจอกันหลังสุดต้องบอกว่า มันค่อนข้างจะ สูสีกันครับ แต่ว่าเป็นทางฝั่ง Fnatic ที่เงิบมากกว่า เดี๋ยวเราไปดู stat เพื่อเป็นการยืนยันแล้วกัน สถิติไม่เคยโกหกใครฮะ นี่ฮะ หาก่อน ปั๊บปั๊บนี่ครับอาริอัน Fnatic ครับ เจอกันก็สูสีกันมาตลอดนะ นี่ครับ ไปมี Fnatic ไปแพ้มา ที่กับตันดาฟครับโดตาทรีมาครับ รายการล่าสุดเมื่อวันที่ 18 เมื่อ 2 วันก่อน นะ ก็เจ็บช้ำไม่พอควรครับ อุตส่าห์ชนะเกมแรกให้เรามีความหวัง สถิติก็ยังสูสีอยู่ดีครับ ในการเจอ A กับ Alliance เจอกันครับA กับ Fnatic เจอกันครับ ก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะอยู่เรื่อยๆครับ และเกมนี้เป็น Dota 2 Champion League ไปดูความกดดันนิดนึงฮะ คู่นี้อยากสวนมากๆครับ ผมมาชอบสวนทีมใหญ่ อ้าว อ้าว เซิร์ฟเวอร์โกสุปิดแล้วครับเนี่ย แม่ เอาเป็นว่าอยากลองครับ อยากเจ็บครับ อยากเจ็บครับ ผมไปเลือกเปลี่ยนข้างครับแม่อยู่อาริอันดีๆไม่ชอบครับ อยากเจ็บ ไปครับ เข้าข้าง Fnatic ครับ เข้าข้าง Fnatic ครับ นี่ฮะ จัดเต็มครับ ลง Fnatic 4 key ครับ วันนี้เท่ากับเลือกเปลี่ยนไปสวนทั้งสองคู่นะ ถ้าเงิบมานี่คงช้ำใจฮะ ทวนกันอีกครั้งครับ คู่แรกครับ เรา ไปที่ ปักนะฮะ คู่2นี่ฮะ ใช่ไหม คู่แรกไปที่ปักนะครับ คู่2ไปที่ออเรนจ์ครับ คู่3อยู่ล็อกคิสครับ คู่4อยู่ดูซ่าครับ และคู่5อยู่ฟานาติกครับ ค่ำนี้มีให้ลุ้นกันอีกอย่างแน่นอนครับสำหรับการ bet ฮะ Dota2longe ต้องจัดแบตมาให้จัดแมตช์มาให้คุณได้ bet ต่อแน่ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะการแข่งขันยังมีอีกหลายรายการที่น่าสนใจครับ แต่สำหรับวันนี้ก็ คงต้อง หมดแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ จบแต่เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าเกิดมีอัปเดตคู่ที่จะ bet มาเพิ่มใหม่อะไรยังไงเนี่ยครับ เดี๋ยวอัปเดตที่หน้า Facebook ของ NOMM ครับ ก็เข้าไปที่ลิงก์ NOMM เลยครับ www.facebook.com/tgplmm ครับไม่ใช่ดิ www.facebook.com/mmtgpl ครับ /mmtgpl นะครับสำหรับวันนี้ครับ ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนครับ ขอให้ Rare KEY เต็มกระเป๋าคุณครับ ในเช้าวันรุ่งขึ้นที่คุณตื่นมาครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ До свидания ตาเบียดแฮนกับหลาย ปาลัมมากิตาคายองมูลี see you แม่ เป็น 4 ภาษาครับ รัสเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ แล้วก็ภาษาอังกฤษครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับรายการ Trust Me I am MM ครับ